สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาดูแนวข้อสอบข้อนี้กันเนาะ โจทย์บอกว่า 빈칸에 들어갈 가장 알맞은 것을 고르십시오 จงเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดเข้าไปใส่ในช่องว่างนะคะ วันนี้มาในแนวบทสนทนาเหมือนเดิมเนาะ ค่ะบอกว่า 손을 씻고 싶은데요 손 แปลว่ามือนะ กริยาตัวนี้นะคะ 씻다 แปลว่าล้าง เพราะฉะนั้นถ้าเอามารวมกันนะคะ 손을 씻다 จะแปลว่าล้างมือ หรือถ้าเราอยากจะใช้ตัวจีนนะ นี่เป็นตัวเกาหลีแท้ๆนะคะ ตัวจีนจะใช้คำว่า เซซูฮาดา เซ ตัวนี้แปลว่าล้าง ซูแปลว่ามือนะคะ เซซูฮาดาก็จะแปลว่าล้างมือ แต่เวลาคนเกาหลีใช้จริงๆเนี่ย เซซูฮาดาจะไม่ล้างมืออย่างเดียวนะ มันจะเป็นกลายเป็นล้างมือล้างหน้าไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นรากศัพท์ตัวจีนนะ จะแปลว่าล้างมือเฉยๆ ส่วนรากศัพท์ตัวจีนฮันจาล้างหน้าจะใช้คำว่าเซมยอนฮาดานะ เซแปลว่าล้าง มยอนแปลว่าหน้านะคะ โอเคเนาะ โกชิตาแปลว่าอยากนะคะ อืเนียนเดโอแกมมานี้นะคะ เป็นแกมมาที่ใช้ในการให้ข้อมูลเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่า เออ อยากจะล้างมืออะ อย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เนาะ อืมยอนแปลว่าถ้านะคะ จริงๆเขาละ อี หรือกาไว้เนาะนะคะ คำนาม อี หรือกา อิซึมยอน จมชูชิเกซอยโอ ถ้ามีนะคะ คำนาม อี หรือกา อิตา แปลว่ามี ตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเราไม่มีอะไรสักอย่างจะใช้เป็นรูปคำนาม อี หรือกาออกตาเนาะ แต่ในภาษาพูดบางทีเขาก็จะละอีกาไว้นะคะ ถ้ามีอะไรสักอย่าง ชูดา แปลว่าให้นะคะ ชมชูชิเกซอยโอ ช่วยให้หน่อยได้ไหม ให้ฉันหน่อยได้ไหมนะคะ ชีตรงนี้นะ มาจากอือชีดาที่เป็นนกพิมานนะคะ ใช้ในการยกย่องเนาะ เกสอยโอนะคะ จะอย่างเงี้ยนะ จะบางทีก็ใส่ข้างหลังรูปนกพิมานจะทำให้แบบมันสุภาพอะนะคะ ชมแปลว่าหน่อย เพราะฉะนั้นนะคะ เขาบอกว่าถ้ามีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราจะสามารถใช้ล้างมือเนี่ยนะ สิ่งเนี้ย ถ้ามีเนี่ยให้ฉันหน่อยได้ไหมนะคะ นาบอกว่า เดยอกิซอยโอ ตรงนี้เขาละ เอ เนาะ เดยอกิเออิซอยโอ แปลว่าค่ะ อยู่นี่ค่ะ วันนี้เราได้เห็นทั้งสองอย่างเลยเนาะ เราจะเห็นแล้วนะคะว่าคำว่าอิตา มีสองความหมาย หนึ่งคือมี สองคืออยู่ และเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนไหนแปลว่ามี ตอนไหนแปลว่าอยู่ ให้เราดูจากโครงสร้างนะคะ สังเกตเนาะ มีคือที่ครูบอกนะคะ ใช้เป็นรูปคำนามอีกาอิตา ถ้าอยู่จะเป็นรูป เอ อิตานะคะ อย่างเช่นตรงนี้เนาะ ยอกิเออิซอยโย แปลว่าอยู่ที่นี่ ยอกีแปลว่าที่นี่เนาะ เช่นถ้าเราอยู่บ้านเราจะพูดว่าชิเปอิซอยโย เช่นเดียวกันนะคะ 없다 มีสองความหมาย หนึ่ง ไม่มี สอง ไม่อยู่ ไม่มีใช้โครงสร้างคำนาม e หรือกา 없다 เหมือนที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ไม่อยู่ก็จะเป็นโครงสร้างคำนาม a 없다 ให้นึกถึง a เป็นตัวบ่งชี้สถานที่ เพราะฉะนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับอยู่ที่ไหนไม่อยู่ที่ไหนนะคะ แล้วเราใช้อะไรในการล้างมือ เราต้องใช้สบู่ ตอบข้อสองนะคะ 비누 แปลว่าสบู่นะ ต้องบอกว่า 비누가 있으면 좀 주시겠어요 ถ้ามีสบู่ให้หน่อยได้ไหมนะคะ ข้อที่หนึ่งเนาะ 장갑 แปลว่าถุงมือ ระวังนะคะคำที่นักเรียนสับสนบ่อยๆนะ คือ 장갑 ถุงมือ กับ 지갑 ที่แปลว่ากระเป๋าสตางค์ อันนี้จำไปเลยนะคะ คนสับสนบ่อยมากนะ ข้อสามนะคะ 거울 คือกระจก กระจกสองหน้านะ คำที่คนสับสนบ่อยๆอีกนะคะ ก็จะมีคำว่า 거울 กระจก 가을 ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ 겨울 ฤดูหนาวนะคะ คำพวกนี้ก็เป็นคำที่นักเรียนสับสนบ่อยเหมือนกันนะคะ อาจจะด้วยความที่มันหน้าตาคล้ายๆกันเนาะ อันนี้ 거울 กระจกนะคะ แล้วก็ 치약 นะคะ หมายถึงยาสีฟัน คำว่า ชีตรงนี้นะคะ มาจากตัวจีน เชียแปลว่าฟัน บวกกับหยักที่แปลว่ายาอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชีหยักก็จะแปลว่ายาสีฟัน เกี่ยวข้องกับฟันมาดูกันเนาะ ชีกวา แปลว่าแผนกทันตกรรม กวาจะเป็นเหมือนแผนกอะไรสักอย่างนะคะ ชีกวาอุยซา อุยซาแปลว่าคุณหมอ เพราะฉะนั้นชีกวาอุยซาก็จะเป็นทันตแพทย์ ก็คือหมอฟันนั่นแหละ เมื่อกี้เนาะ ชีหยักคือยาสีฟัน แล้วก็ชิดโซลคือแปรงสีฟันนะคะ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นตอบข้อสอง พีนูสบู่นะคะ